เรามาดูรากไม้ตระกูลถั่วนะครับ ที่สวนก็จะมีปลูกหลายสายพันธุ์เหมือนกันครับ ก็จะมีพะยูง มีต้นพฤกษ์นะครับ แล้วก็มีต้น ขี้เหล็กนะครับ ต้น ประดู่นะครับ ที่จัดอยู่ในไม้ตระกูลถั่วนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นรากของต้นพะยูงนะครับ ก็จะเห็นว่า รากของเขานะจะเป็นปมนะครับ เป็นปมนะครับ เป็นก้อนเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ที่รากฝอยนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเนี่ย อันนี้คือรากของต้นพะยูงนะครับ ต้นพะยูงเนี่ยก็คือ จัดอยู่ในไม้ตระกูลถั่ว แต่เป็นไม้ตระกูลถั่วที่โตช้านะครับ โตช้าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็ มีราคาแพงที่สุดใน ไทยตอนนี้นะครับ ส่วนต้นใหญ่ๆก็โดนตัดขายไปหมดแล้วนะครับ ที่สวนผมก็ เหลือต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะครับ อันนี้ก็คือเราเป็นก้านะครับ เราจะมาปลูกนะครับ ในสวนป่าของเรานะครับ ก็จะสังเกตต้นก็อยู่ประมาณนี้ครับ ครับ ลักษณะใบของเขานะครับ ใบของต้นพะยูงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ใบก็คล้ายๆต้นประดู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใบของเขาจะเล็กกว่านะครับ อันนี้คือต้นพะยูงนะครับ รากของเขาก็จะเป็นปมนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ก็คือพืชตระกูลถั่วนะครับ พืชตระกูลถั่วเกือบทุกชนิดนะครับ รากจะเป็นปมแบบนี้นะครับ